เคยสังเกตไหมว่า พออายุมากขึ้น เราไปหาคนน้อยลง และไม่รู้สึกผิด มันไม่ใช่เรื่องแย่ แต่มันคือเลือกชีวิตให้ตรงกับใจเรา คลิปนี้มี 6 เหตุผลที่ชัดเจนและใช่จริง ช่วยให้คุณอธิบายตัวเอง และมั่นใจในทางเลือก เหตุผลที่ 1 เก็บพลังไว้ให้สิ่งสำคัญ พลังเราไม่ได้หล้นเหลือ สิ่งที่เคยง่ายดาย เดี๋ยวนี้กินพลังขึ้น ขับรถทั้งเมืองเหนื่อย คุยนานหลายชั่วโมง ไปทุกงานทุกนัด สุดท้ายหมดแรงใจ ไม่ใช่ไม่อยากเจอใคร แต่ต้องใช้พลังเป็น ถามตัวเองให้ชัด ใครสำคัญกับเรา ไม่ต้องเจอทุกคน เลือกเจอคนเติมพลัง อยู่แล้วสบายใจจริง ได้ความสุขจริงๆ เคยไหมไปเพราะเกรงใจ กลับมาหมดแรงเปล่า คุยเรื่องไม่อินใจ อยู่กับคนไม่พยายาม รู้จักเราให้ลึก คิดในใจเสมอว่า อยู่บ้านยังมีความสุข เราเรียนรู้ในที่สุดว่า เวลาของเรามีค่า ไม่ใช่ทุกคนสมควรได้ไป คนเห็นคุณค่าจริง ไม่ต้องเจอบ่อยๆ ความสัมพันธ์อย่างแน่น และมีความหมายกว่าเดิม นี่ไม่ใช่เก็บตัวเอง แต่มันคือเลือกเป็น ไม่ต้องไปทุกที่ ไม่ต้องเจอทุกคน เพื่อพิสูจน์ว่าห่วงใย ความสัมพันธ์จริงแท้ ต้องการความเข้าใจ และเคารพเวลาซึ่งกัน เหตุผลที่สองหลบหลีกความเครียดดราม่า ไม่ใช่ทุกวงสนทนาจะคุ้มกับใจเรา เมื่อก่อนยังทนไหว นินทาและขัดแย้ง พลังลบถาโถมมา วันนี้เราเลือกได้ ปกป้องใจสำคัญกว่า รักษาทุกความสัมพันธ์ ไม่ใช่ไม่แคร์คน แต่หมดแรงกับดราม่า ไม่อยากเถียงเรื่องเล็ก ไม่ขุดคุยเรื่องเก่า ไม่คุยเรื่องทำเครียด ถ้าไปแล้วอึดอัด คำพูดประชดซ้ำเดิม ก็ถามตัวเองว่า จะฝืนไปทำไม ออกจากงานเลี้ยงมา รู้สึกหมดแรงใจ ฟังบ่นทั้งคืนยาว สุดท้ายได้แต่นินทา เวลาที่เสียไป เอาคืนกลับไม่ได้ ทุกนาทีมีค่าจริง เรามีสิทธิ์เลือกเอง ปกป้องเวลาและพลัง ไม่เป็นหนี้ใครเลย การเลี่ยงความเครียดไม่ใช่หยาบคาย แต่มันคือฉลาดเลือก คนที่แคร์จริงๆ จะไม่ทำให้รู้สึกผิด เหตุผลที่ 3 บ้านคือพื้นที่ปลอดภัย เราค่อยๆสร้างบ้านให้เป็นพื้นที่ของเรา ผ่อนคลายและเป็นตัวเอง ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ ความสบายยิ่งสำคัญ แต่งตัวออกเดินทาง นั่งในบ้านคนอื่น ไม่ได้ดึงดูดเหมือนก่อน อยู่นอกบ้านไม่เสมอไป ว่าจะดีกว่าอยู่บ้าน ความสุขเล็กน้อยง่ายๆ ตื่นบนเตียงของเรา กาแฟแก้วโปรดเดิม จัดวันในแบบเรา ไม่มีแรงกดดันใด ไม่ต้อง entertain ใคร บางบ้านเสียงดังเกิน วุ่นวายไม่สบายตัว เก้าอี้ไม่รองรับดี บรรยากาศไม่คุ้นเคย เลยเหนื่อยใจง่ายกว่า วัยนี้ความสบายเราสำคัญกว่าคาดหวังคนอื่น อยู่บ้านสุขกว่าไปไหน ไม่เห็นผิดตรงไหนเลย ลองเชิญคนที่ใช่มาเจอในบ้านเรา อยู่บนเงื่อนไขเรา จะน่าอยู่ขึ้น บ้านคือบ้านเสมอ เพราะออกแบบเพื่อเรา เราเดินตามจังหวะเรา ไม่ต้องเป็นแขกใคร เหตุผลที่ 4 ให้คุณภาพเหนือปริมาณ ตอนอายุน้อย มักคิดว่า เพื่อนเยอะคือต้องดี นัดแน่นปฏิทินเต็ม ยิ่งดูเชื่อมโยงมาก แต่เมื่อโตขึ้นจริง เราเห็นคุณค่าความลึก มากกว่าจำนวนคนคบ เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องเอาหน้ากับใคร ไม่ยื้อความสัมพันธ์ผิวเผิน ที่ไม่พาไปข้างหน้า คนสำคัญจริงๆ ไม่ต้องเช็คอินบ่อย แต่อยู่ตรงนั้นได้ในวันที่สำคัญจริง ลองนึกถึงคนรู้จักที่ผ่านเข้าชีวิตมา มีสักกี่คนกันแน่ ที่เพิ่มคุณค่าให้เรา ไม่มากเท่าไหร่หรอก จึงไม่แปลกสักนิด ที่เราหยุดยึดติดกับการคบไว้เยอะๆ มิตรภาพที่อยู่ยาว มาจากความเข้าใจ ความไว้วางใจกัน และเห็นคุณค่าจริง โฟกัสความสัมพันธ์ลื่นไหล ห่างกันเป็นเดือนก็ได้ คุยอีกทีก็ต่อเนื่อง สังคมไม่เป็นภาระ กลายเป็นผูกพันแท้จริง เหตุผลที่ 5 ลำดับความสำคัญเปลี่ยน ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ ยิ่งเห็นชัดขึ้นว่า อะไรสำคัญกับเรา ไม่ต้องไปให้เห็น ไม่ต้องอยู่ทุกวง ไม่ต้องตามสังคม เรามีเวลาจำกัด จึงเลือกสิ่งเติมเต็ม บางคนสุขการอ่าน บางคนสุขงานอดิเรก บางคนสุขความเงียบ นั่งนิ่งอยู่กับบ้าน มองย้อนหลังชีวิตที่ผ่านมา เราหยุดทำตามเคยชิน และเริ่มทำตามใจจริง วันนี้มีอิสระเลือก จะอยู่คนเดียวได้ ไม่ได้แปลว่าเหงา แต่มันคือควบคุมเวลา ในแบบของตัวเอง การเปลี่ยนลำดับใหม่ ไม่ใช่ผลักคนออก แต่มันคือให้เกียรติตัวเอง เลือกสิ่งสงบ และมีความหมาย เหตุผลที่ 6 เพื่อนแท้ไม่ต้องเจอบ่อย ช่วงวัยเปลี่ยนเสมอ ครอบครัวงานเพิ่มขึ้น ตารางชีวิตต่างกัน แต่สายใยที่จริงแท้ ไม่จางเพราะห่างกัน มันยืนอยู่บนความเข้าใจ และความเคารพกัน เพื่อนสนิทหลายคน เราไม่ได้เจอกันนาน แต่คุยใหม่ก็ลื่นไหล เหมือนไม่มีอะไรขาดหาย ไม่ต้องพิสูจน์ความภักดี ไม่ต้องอยู่ด้วยเสมอ เพราะความผูกพันมีอยู่ มาตลอดอยู่แล้ว ถ้ามีใครทำให้รู้สึกผิด แค่เพราะไปหาน้อย ลองถามใจตัวเองว่า นี่คือมิตรภาพที่อยากรักษาไว้จริงไหม มิตรภาพแท้ไม่เรียกร้องให้พบหน้าตลอดเวลา แต่มอบความสบายใจเสมอ ชีวิตเปลี่ยนเสมอไป ความสำคัญก็เปลี่ยนตาม รูปแบบเปลี่ยนได้ 6 เหตุผลทั้งหมดนี้ คือเหตุผลที่ถูกต้อง เพื่อใช้เวลาให้คุ้มค่า อิสรภาพของวัยที่โต คือได้ใช้ชีวิตของเรา ตามเงื่อนไขของเรา ไม่ต้องรักษาหน้าตลอด ไม่ต้องฝืนไปเยี่ยมใคร เพียงเพราะเขาคาดหวัง แต่เลือกบนฐานความสุข ความสงบ และความเต็มใจ คุณค่าของเราไม่ได้วัดจากความถี่ที่ไปหา แต่วัดจากความสัมพันธ์ที่เราดูแลในแบบเรา คนสำคัญจริงๆ จะเข้าใจว่า ความรักยิ่งใหญ่กว่าการพบหน้าบ่อยๆ เมื่อโฟกัสความสัมพันธ์ที่ยกเรา ชีวิตจะเหลือสายใยที่ทำให้มีความหมายจริง ถ้าคุณเห็นคุณค่าเรื่องนี้ เล่าให้เราฟังหนึ่งอย่าง ที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ และจะนำไปใช้อย่างไร กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ การสนับสนุนของคุณ ช่วยให้เราสร้างงานคุณภาพ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า